เล่รถน้ำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เราอยากเล่รถน้ำอีแม่
อย่าได้โหลดงามพังอะเด้อป่าลุงเอ้ยแม่บ่มีปัญญาซื้อให้เจ้าดอก อยากได้พอได้ราคาเป็นเท่าไร ล้าน หือ ไปสิมี ถ้าล้านกีบแม่ล้านกีบแม่ยังบ่มีแล้วลูกเขายังสิย้อนล้านบาท
อีหยัง
แม่บ่มีให้เจ้าดอก มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้องจ้า
เราอยากเล่รถน้ำ
อยากได้โหลดงามว่าซะ เออให้แม่ถึกรางวัลที่หนึ่งก็ลูก อันนี้ผัดกะเพราเนื้อค่ะ อันนี้ผัดผักบุ้งค่ะ อาหารแลงของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมนูผัด มันคืออะไร เมนูผัดพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลง บรรยากาศลมหนาวอีกคือเก่าพี่น้องจ้ากับบรรยากาศอัน
แนะนำห้องอีแม่นะ
เออน้ำของแม่นะน้ำแม่เนาะเหาะแน่
เดี๋ยวเราจะ
สิตักเอาเองบ่
ก็
ลูกชายตักกินข้าวเองพี่น้อง อ่ามื้อนี้นั่นคนตายคนอันคนตายพี่น้องเอ้ยสองศพเอาลงพร้อมกันของมื้อนี้พี่น้องเอ้ยผู้หญิงเบิด
ลูกคนเล็ก
ว้าย มันเหี้ยนะลูก
จงปัดจ้า จ้าจักเลย จ้าจักเลย
พอบ่ พอบ่
เออโห
พอเออพอแล้วก็มานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งค่ะ นั่งพี่ไม่ไหม
ดูนี่ ดูนี่หาใครนี่
มาห้ามชินั่ง อ๋อมาห้ามชินั่งหันนั่งหันก็นั่ง
ตัวนั้นทางอีโฮ
พี่ค่ะอีพอ อีพอจะกินน้ำเฮาอยู่บ่ ค่ำมาแล้วบรรยากาศเย็นพี่น้องเอ้ย มันเมนูผัดค่ะ ผัดผักกับผัดเนื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จ้า
ผัดก็อยากมีมันแน่
ไอ้พวก มันทุกข์แล้ว
หวยมันก็สุกแต่ว่าจะกินได้อีเฮ้ย อัน
เรารัก
ตาย เอาลงพร้อมกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นสองคน
เรารักเล ย
ค่าประกันภัยเพิ่นมาขึ้นหัวละเศร้าบาทพี่น้องหัวละสิบพัน
จากรถ
อ้ายแม่น้องแทนจะมาห้องโอยโอยเพราะว่ามัน มันหลายคนเด้ มันตกอยู่ พันหนึ่งละทอนอยู่สองร้อยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนนะโอ้ยแม่น้องแทน แบกว่าวเลย แม่น้องแทน <laughs> ชนี้ ทีนี้ไปประเทศไทยบ่แม่นแท้นะ
อ่ะ
นี่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเฮาสองคน
อยากอีหอยอ่ะ
ได้ของอีพ่อ อีพ่อบ่ทันได้กินบ่จักแหละพอพ่อเพิ่นเฮาก็กินข้าว อืม ลมหนาว ลมใส่บุญบ้านน้องต้นบ้าน บ้านนะพี่น้องลมหนาวเพราะมันเข้าเดือนสามเลยเนาะ วันที่เจ้าสี่วันที่เจ้าสี่นะบุญบ้านน้องลุงพี่น้องเอ้ยบุญบ้านน้องไผ่พ่อน้องแพน แม่แพนน่ะเจ็บแขวเจ็บแขวเศร้าปุ้ง ยำลงไปได้ปาบยำลงไปได้ปาบ
รถ มีแม่ไป ให้แหกวะ
อีแม่ไปใส่แขวบ่ค่ะบ่แม่ไปใส่แขวได้ลูกแขวแม่บ่ได้ว่อง ไปใส่แขวไปได้ลูก
ไม่แหวแอลแหว
ใส่แขวแบบไหน
เออเฮา
ใส่แขวคือบักฮัมน่ะฮึ แขวบักฮัมไม่ใช่แขวบักฮัมก็บ่ได้บ่
จากไร
เอาตักไว้ก็กินน้ำกันกับแม่เฮ้ย ใจขาดใจครัวอื่นคือใจขาดใจครัวอื่นคือเพิ่นเอาไปว่ายำแห้งบ่ได้ เออบางครั้งเอาน้ำเอาบ่พักมันเอาบ่ใส่เอาบ่เอาบ่สีนี่ เอาสี เอาบ่สีนี่
มาเอา
บ่เอาแล้วแม่กินเด้อ
เอา
พักกับพักอันมันดอกมันมัน อะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดอันนั้นลูก
ว่า
ฮ้อนให้มันเย็นก่อนก็เฮ้ย แน่มาแต่อยากสดเฮ้ย นี่มันเปื่อยไปเลยนะ ได้เหาะได้บ่ได้เหาะ ลูกชายนะบ่ยอมบ่อยากใส่บ่อยากค่อยใส่เสื้อแขนยาวนอกจากไปตัวว่าไปหันไปนี่ยังเพิ่นจังอยากใส่ เสื้อผ้าก็เลือกใส่คือผู้ใหญ่นี่ ตัวใดมันบ่เท่ตัวใดมันบ่อันนั้นก็บ่ใส่ เลือกเอง
อะไรจากหลาย
เนี่ยตัวมันเย็นให้ลูก อ้าว อืมกินข้าวก็บังคับมันแซ่บ แซ่บแซ่บบ่ลูก กินข้าวก็บ่ค่อยถนัดแม่แท้มาเสกข้าวต้มกินอยู่
จัด ติดตุ
มาสิกินน้ำแม่บ่ข้าวต้ม เนี่ย แม่นบ่ เรากินหัวละหาพัน บาทนี้มาขึ้นหัวละสิบพันหัวละเศร้าบาทคือแม่น้องแทนจะคนคือแม่น้องแทนในสี่คน สี่คนกับ แปดสิบบาท สี่คนนี่กะ หาคนเนาะหาคนก็ร้อยเศร้า บาทมันตกอยู่สิบกว่าคนสิบกว่าคนแต่ว่าค่าราคาเพิ่นกับ หาเงินมาให้หาเงินมาให้เสีย แม่น้องแทนกับ เสีย เพราะว่าหลายคนแต่ว่าเพิ่นก็ผากเงินมาแต่กรุงเทพให้
ตาดอกเงย
เอากิน
ดาว
หืม
จัดทารักลายจากเงินน้อย
จำมันนอนมันก็นั่งอิ่มแต่ว่า
เขากินบะเบิดแต่ว่า
เบิร์ดกินกับแม่เฮ้ย นี่ได้ลูกพัดสินี่คือบอกเอาพัดสินี่ หืม โดยไปร้านค้า ขายอย่างหนึ่งไปลองขายไข่เจียวหรือขายไข่ดาวเนาะ ไว้พาน้องแท่ลงไปเป็นเด็กเทศอยู่ ปีหน้าซะก่อน ปีหน้าปีฮื้อซะก่อน น้องแท่ใหญ่กว่านี้ซะก่อน แต่ พ่อใหญ่นะเพิ่นก็ตักลงไปกินอยู่เฮือนเพิ่น
เออ
เฮือนอยู่ลุ่มค่ะ มาหังคือกินเปื้อนให้ลูก หืม บ่ บางครั้งคือกินเปื้อนแท้ลูก บ่ ถ้าน่ากินนะเพชรจำได้จำหนึ่งนะ ว่าเพชรว่าชมนั่นเพชรเออจำได้ขอกับบริยาน คุยใส่คุยใส่ กินเพชรๆลูกมันจังมันจังเศร้า มันจังเศร้าเป็นหวัด ตัดผมกับบ่แล้ว คนอิหยัง อืม ตัดผมกับหอบบ่แล้วหาย บ่หายซ้ำบ่ได้หาย ลงก่อนงานแล้ว
ก็ให้ ก็ให้ลาบ จะทมนะ
หืม หืม
ก็ให้ลาบจะทม
ผู้แลบะแม่ใหญ่ ของแทนเพิ่นจะสิกินหรือบ่กินหมูน้ำเพิ่น ผู้ชายเพิ่นคือสิบ่กินดอก เป็นอะไร กินกับบักหลานี่แซ่บหยากินกับบักหลา
ของอีแม่เด้อ
แซ่บอยู่ นะ แซ่บอยู่
แซ่บตัวน่ะลูก
บวงยังไง
บ่วงตักเขา ตักแล้วนะ บ่มีสอดกลางสอดเกิงดอก เพชรกับปิ้งกินน้ำลูก บัดสมนะบริยานเพชรบัดกับข้าวนั้นย่านเพชรหมายแม่ใส่บักพริก กินสมนะคอยบริยาน
พอแล้ว อืม น้อย
เอามา
อืม
อืม จะไปเห็นอะไรลูกเอ้ย เจ้ามันอยากเอา
ไม่ไง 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 ไม่ไงฮะ เอาหมดกินหมดบ่
ข้ามมาเริ่มล่ม
อ้าว
เด็กหน่อยกันน้องแท่นก็เป็นว่าตั้งเท่าไรมื้อเลย
เอาดอกไปรดน้ำ
อีกได้เริ่มงามพังเอาเลย ราคาเป็นล้าน
ราคา
เบิ่งเลยก็ว่าผู้เดียวอ้อมอ้อม
ว่า
อยากได้รถงามเด้อยากได้รถงามเด้ว่าซะ ผัดผักบุ้งเนี่ย กินกับข้าวต้มเข้ากัน กับต้มโจกโจก ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดรับส้มส่องน้องแทนอาลาไหมลูก
ลา
ลาสบายดีปะลุง อืม